เมื่อดวงอาทิตย์ดับสูญไปจากโลก มวลมนุษยชาติจึงตกอยู่ในความสับสนอลหม่านและต้องหาทางหลีกหนีจากข่วงแห่งความมืดมิดไปตลอดกาลวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนัง Last Sunrise เป็นหนังปี สองพันสิบเก้า เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆ ฟังเรื่องผี หรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผี แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆเพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่มสำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่น ก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เปิดเรื่องมาที่สภาพของโลกที่เข้าขั้นวิกฤต เมื่อมนุษย์ใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลและถ่านหินจนหมดเกลี้ยง จึงหันมาใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์แทน โดยคิดเข้าข้างตัวเองว่าเป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดไป โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์กักเก็บพลังงานจากแสงในตอนกลางวัน เพื่อดึงออกมาใช้ในตอนกลางคืน และมันก็เป็นอย่างนั้นเสมอมาจวบจนปัจจุบัน ภาพตัดมาที่ประเทศจีน ยุคที่ทุกอย่างต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์เป็นตัวขับเคลื่อน ชายหนุ่มนามว่าซานยางถูกปลุกให้ตื่นขึ้นโดยนาฬิกา เอ ไอ นามว่าเอลซา เขาเป็นหนึ่งในนักวิเคราะห์ของบริษัทเฮลิออสซึ่งเป็นผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์รายใหญ่ที่มีมูลค่าหลายล้านดอลลาร์นำโดย ซี อี โอ วัง ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์นี้ และได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ชุบชีวิตมวลมนุษย์ ซานยางได้รับข้อมูลดาวเทียมล่าสุดจากหัวหน้ารายงานว่ามีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่อยู่ในวงโคจรของระบบสุริยะหายไป ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการมีอยู่ของดวงอาทิตย์ แต่ระบบประมวลผล เอ ไอ แย้งว่ามันผิดกฎพลังงานในเชิงฟิสิกส์ ดังนั้นดวงอาทิตย์ที่สร้างพลังงานให้ตัวเองจะไม่มีวันหายไปจากระบบสุริยะแน่นอน เมื่อซานยางเข้าไปทำธุระในเมือง จะเห็นได้ว่าร้านค้าทุกแห่งเต็มไปด้วยสินค้าที่ติดแผงโซลาร์เซลล์และล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ของเฮลิออสหมดทั้งสิ้น หลังจากซานยางจับจ่ายของใช้ที่จำเป็น จึงกลับอพาร์ตเมนต์ไปนอนพักตามปกติทว่าเช้าวันรุ่งขึ้นซานยางถูกปลุกด้วยสัญญาณฉุกเฉินบนหน้าจอคอม เขาพบว่าความส่องสว่างของดวงอาทิตย์ลดลง สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆ เอ ไอ ประมวลผลว่านี่คือผลกระทบจากการที่ดาวเคราะห์ดวงเมื่อวานหายไปสารยางที่ตระหนักได้ว่าหากไม่รีบหาทางแก้ไขดวงอาทิตย์จะดับสูญในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าจึงบอกเอลซ่าให้โทรหา ซี อี โอ เพื่อแจ้งข่าวในทันทีทว่าหวังที่รู้อยู่แล้วกลับไม่มีท่าทีทุกข์ร้อนอะไรสามหนึ่งตั้งคำถามกับซานยางว่าหากวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่โลกจะถึงคราวอวสานคุณจะทำยังไงต่อไปซานยางบอกว่าเขาจะทำทุกวิธีทางเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดหวังจึงให้พิกัดสถานที่แห่งหนึ่งและบอกให้ซานยางไปพบเขาที่นั่นเมื่อเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีจึงเข้าไปหาเพื่อนข้างห้องนามว่าเฉินมูที่หน้าต่างห้องเป็นบานกระจกที่สามารถมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ชัดเจนท่ามกลางคำถามของหญิงสาวว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นภาพเบื้องหน้าเผยเห็นดวงอาทิตย์ที่เคยส่องสว่างจ้าและไม่อาจมองตรงๆได้ด้วยตาเปล่าบัดนี้มันกระพริบริบหรี่เหมือนไฟฉายที่ถ่านใกล้หมดและไม่นานหลังจากนั้นมันก็ระเบิดเป็นจุนท่ามกลางความตกใจของคนทั่วทั้งโลกข่าวทุกสำนักที่กำลังถ่ายทอดสดบอกให้ประชาชนทุกคนรีบหลบเข้าไปอยู่ในที่พักอาศัยขณะน่านฟ้าเริ่มโอบล้อมไปด้วยความมืดซานยางกลับไปที่ห้องเพื่อตรวจเช็คข้อมูลบางอย่างโดยเฉินมู่เอาแต่โยนคำถามใส่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ทันทีที่ระบบ เอ ไอ ประมวลผลว่าหลังจากโลกสูญสิ้นดวงอาทิตย์อุณหภูมิทั่วโลกจะลดลงถึงศูนย์ฟาเรนไฮต์ในหนึ่งสัปดาห์และติดลบร้อยฟาเรนไฮต์ในหนึ่งปีออกซิเจนจะค่อยๆหมดไปสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบจะหายไปจากโลกและโลกจะกลายเป็นดาวเคราะห์น้ำแข็งซานยางบอกเฉินมู่ว่าตอนนี้โลกเรากำลังล่มสลายจงกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เธอรักให้คุ้มค่าเมื่อซานยางออกไปดูสถานการณ์ภายในเมืองก็พบว่าประชาชนต่างสับสนและตื่นตระหนกร้านขายของชำเต็มไปด้วยผู้คนที่พยายามกักตุนเสบียงและซานยางก็เป็นหนึ่งในนั้นปัญหาคือแคชเชียร์ไม่สามารถคิดเงินได้เพราะไม่มีไฟฟ้าแม้จะมีพลังงานสำรองแต่มันก็ไม่เพียงพอต่อการใช้งานของคนทั้งเมืองอยู่ดีซานยางจึงแอบหยิบน้ำดื่มและแผนที่เพื่อใช้ในการเดินทางทว่าเขากลับถูกโจรดักปล้นและชิงของมีค่าไปทั้งหมด หลังได้สติซานยางพบว่าดวงอาทิตย์ได้หายไปเป็นเวลากว่า สิบสอง ชั่วโมง เขารีบกลับไปที่อพาร์ตเมนต์เพื่อเก็บข้าวของสำหรับย้ายถิ่นฐาน เป็นเวลาเดียวกับที่เฉินมู่เข้ามาบอกว่าตัวเองติดต่อครอบครัวไม่ได้ และต้องการให้ซานยางช่วยเหลือ อีกฝ่ายปฏิเสธในตอนแรก แต่พอรู้ว่าเธอมีรถเขาจึงเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ และบอกว่าจะอาสาพาเธอไปหาครอบครัว แต่มีข้อแม้ว่าต้องพาเขาไปหา ซี อี โอ ของเฮริออสเสียก่อน เมื่อออกเดินทางทั้งคู่พบกับการจราจรติดขัดบนท้องถนน เนื่องจากผู้คนจำนวนมากต่างเดินทางกลับไปพบหน้าครอบครัว ระหว่างทางเฉินมู่เกิดปวดฉี่ขึ้นมา ซานยางจึงต้องเลี้ยวเข้าปั๊ม แต่ขณะที่เธอลงไปเข้าห้องน้ำ ชายหนุ่มก็เผยธาตุแท้ด้วยการทิ้งเธอไว้ลำพัง และหวังหนีไปคนเดียว เป็นโชคดีของเฉินมู่ที่รถของชานยางดันติดเข้ากับขบวนประท้วง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่เธอกลับมาพอดี เฉินมู่ถามว่าทำไมคุณมาจอดรถตรงนี้ อีกฝ่ายบอกว่าตัวเองแค่กลับรถมารอเพื่อให้ออกได้สะดวกมากขึ้น ต่อมาทั้งสองมาถึงจุดที่ ซี อี โอ นัดพบได้สำเร็จ เผยให้เห็นผู้คนจำนวนหนึ่งที่กำลังจัดงานเลี้ยงเล็กๆ โดยไม่ได้แยแสสถานการณ์ของโลกภายนอกเลยสักนิด หนึ่งในนั้นบอกให้รอคุณวังครู่หนึ่ง อีกไม่นานเขาก็คงจะมาถึง ขณะเดียวกันนาฬิกาข้อมือของซานยางก็ดับวูบลงทำให้เอลซ่าซึ่งเป็นระบบ เอ ไอ และเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่เขามีต้องมาด่วนจากไปเพราะสูญสิ้นพลังงานซานยางเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเขามีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมและแทบไม่มีเพื่อนฝูงในโลกของความเป็นจริงเลยสักคนทว่าเฉินมู่ที่สังเกตเห็นว่าซานยางดูเศร้าแปลกๆจึงเข้าไปปลอบใจและบอกว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีซึ่งก็ทำให้ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกดีกับเธอขึ้นมาบ้างเมื่อ ซี อี โอ วังมาถึงซานยางโยนคำถามใส่ทันทีว่าทำไมคุณถึงเรียกผมมาที่นี่และกำลังวางแผนอะไรอยู่เนื่องจากวังเป็นมหาเศรษฐีเบอร์ต้นๆของโลกซานยางจึงเชื่อว่าเขาน่าจะพาให้ตนมีชีวิตรอดต่อไปได้แต่แล้วอีกฝ่ายกลับบอกว่าสถานการณ์มันเลวร้ายเกินกว่าจะใช้เงินเยียวยาดังนั้นแผนของเขาคือการได้อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวก่อนที่วาระสุดท้ายของชีวิตจะมาถึงวังยังเปิดเผยให้ฟังถึงความจริงกันน่าขนลุกแท้จริงแล้วดวงอาทิตย์ไม่ได้ดับสูญไปเพราะการระเบิดโดยธรรมชาติแต่เป็นฝีมือของสิ่งทรงภูมิจากดาวเคราะห์ดวงอื่นที่ทรงปัญญากว่าเราในทุกๆด้านได้สร้างรูนอนขึ้นมาดูดดวงอาทิตย์ได้หายวับไปเพื่อเก็บเกี่ยวไปเป็นพลังงานแก่ดาวของพวกมันและระบบสุริยะก็คือหนึ่งในเป้าหมายสิ่งเลวร้ายที่สุดคือเมื่อดวงอาทิตย์หายไปดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจะขาดแรงโน้มถ่วงและล่องลอยอย่างไร้จุดหมายในห้วงกาแล็กซีฟังมาถึงตรงนี้แล้วนายยังจะคิดจะมีทางไหนอีกหรือที่จะช่วยเหลือโลกของเราให้พ้นจากความพินาศดังนั้นแผนของฉันคือนอนรอความตายอย่างสงบอยู่ที่นี่แต่ถ้านายยังดึงดันที่จะสู้ต่อไปจงเดินทางไปที่พิกัด District Four ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆแห่งเดียวที่ยังใช้พลังงานจากถ่านหินและอาจมีแสงสว่างสำหรับใช้ดำรงชีวิตไปสักระยะแต่ความน่ากลัวของเส้นทางนั้นคือนายจะต้องต่อสู้กับอุณหภูมิที่ติดลบขึ้นเรื่อยๆซึ่งอาจทำให้แข็งตายอยู่ในรถก่อนจะไปถึงได้ง่ายๆแน่นอนว่าสารยางเลือกคนทางที่สองเขาและเฉินมู่จึงออกเดินทางอย่างไม่รีรอซึ่งความหนาวเย็นในตอนนี้มีอานุภาพเปลี่ยนน้ำในขวดให้กลายเป็นน้ำแข็งได้อย่างง่ายดายและตามที่ตกลงกันไว้ในตอนแรกสารยางจึงต้องพาเฉินมู่ไปหาครอบครัวตามสัญญาก่อนจะเดินทางไปยัง District Four ต่อไประหว่างทางทั้งคู่เห็นยานอวกาศทะยานขึ้นฟ้าสารยางจึงบอกว่านั่นคงเป็นพวกคนรวยที่บินหนีไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นเพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อถึงบ้านของเฉินมู่ภาพเบื้องหน้าทำให้หญิงสาวช็อกแทบเป็นลมเมื่อสมาชิกครอบครัวทุกคนถูกสังหารอย่างเลือดเย็นในมือมีจดหมายเขียนบอกเอาไว้ว่าพ่อกับแม่ตุนเสบียงเอาไว้เพราะรู้ว่าลูกกำลังจะมาแต่ไม่รู้ว่าพวกเราจะทนกับความเหน็บหนาวได้นานแค่ไหน อย่างไรก็ตามพ่อและแม่ของเฉินมู่ดันมาถูกฆ่าตายก่อนได้พบหน้าลูกซึ่งก็ทำให้หญิงสาวรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างมากซานยางให้กำลังใจเพื่อนสาวด้วยการบอกว่าจงมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อพวกเขายังดีนะที่อย่างน้อยเธอได้เคยใช้ชีวิตร่วมกันกับครอบครัวต่างกับฉันที่กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เด็กและไม่เคยรู้เลยว่าพวกเขาเป็นใครก่อนที่ซานยางได้ชวนเธอไปใช้ชีวิตร่วมกับเขาที่ District Four ทำให้เฉินมู่รู้สึกดีขึ้นและไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปหลังออกเดินทางต่อสักระยะไม่นานพวกเขาก็มาถึงเขตสามและแปลกใจที่แผนที่พามาผิดทางประกอบกับแบตเตอรี่รถยนต์กำลังจะหมดแต่เป็นโชคดีที่ผ่านบ้านหลังหนึ่งซึ่งเขียนป้ายบอกเอาไว้ว่าซื้อขายไฟฟ้าในกรณีฉุกเฉินซานยางจึงเสี่ยงเข้าไปถามภายในปรากฏสามีภรรยาสูงวัยที่ออกมาต้อนรับและอ้างว่ามีไฟฟ้าสำรองที่สกัดจากถ่านหินเพราะซื้อจาก District Four มากักตุนไว้จำนวนมากซานยางจึงตกลงซื้อขายเพื่อให้เดินทางต่อไปได้แต่หญิงคนนั้นกลับขังทั้งคู่ไว้และแย่งกุญแจรถจากซานยางก่อนขับหนีออกไปโดยไม่เหลียวแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแม้แต่น้อยนั่นจึงทำให้ทั้งสองต้องพักค้างแรมที่บ้านหลังนี้อย่างไม่มีทางเลือกทั้งที่หากโดยสารด้วยรถยนต์ก็จะถึงที่ District Four ในไม่ช้าทว่าบัดนี้ความหวังสุดท้ายได้มลายสิ้นซ้ำอาการเจ็บขาของซานยางที่ถูกโจรปล้นชิงทรัพย์เกิดกำเริบจึงบอกให้เฉินมู่เดินเท้าต่อไปที่ District Four เพียงลำพังโดยทิ้งตัวเองที่เป็นตัวถ่วงไว้ข้างหลังแต่เธอยืนยันว่าจะไม่ยอมจากไปโดยไม่มีซานยางเด็ดขาดท้ายที่สุดทั้งคู่จึงต้องร่วมทางกันอีกครั้งด้วยการเดินเท้าระหว่างทางก็พักกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่นำติดตัวมาด้วยท่ามกลางดวงดาวบนท้องฟ้าที่ส่องประกายมากกว่าที่เคยหลังจากเดินทางต่อจนไปเจอเข้ากับเมืองแห่งหนึ่งก็พบกับรถตัวเองที่ถูกขโมยมาพร้อมด้วยกลุ่มชายฉกรรจ์นับไม่ถ้วนที่สังเกตเห็นนะมีคนซุ่มดูอยู่ห่างๆซานยางเห็นท่าไม่ดีจึงแสดงตัวเป็นเหยื่อล่อเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้พวกมันคิดว่าเขามาคนเดียวก่อนถูกจับตัวไปใช้แรงงานทาสให้ทำงานในเมืองเพื่อสกัดถ่านหินอย่างไรก็ตามเฉินมู่ไม่ยอมหนีไปคนเดียวแต่กลับซุ่มดูเพื่อรอจังหวะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางโดยอาศัยจังหวะที่เผลอใช้สเปรย์พริกไทยฉีดใส่หน้าพวกมันจนพาตัวซานยางหนีออกมาได้แต่ระหว่างทางหนึ่งในคนงานเมืองได้ตามออกมาลั่นไกใส่ร่างของซานยางแต่ทั้งคู่ก็หอบสังขารขึ้นรถได้สำเร็จเฉินมู่รีบขับไปที่ District Four ซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายด้วยความเร็วสูงสุดแต่สภาพอากาศที่ติดลบร้อยองศาทำให้รถถูกแช่แข็งและไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ทั้งคู่จึงยอมจำนนต่อชะตากรรมเลวร้ายและใช้เวลาช่วงสุดท้ายของชีวิตที่เหลืออยู่ประสานมือกันเพื่อให้รับรู้ได้ถึงความรักที่ก่อตัวขึ้นในระยะเวลาอันสั้นก่อนสติสัมปชัญญะของซานยางจะเริ่มเลือนรางลงเรื่อยๆแม้เฉินมู่จะพยายามเรียกขานแต่มันก็เปล่าประโยชน์เนื่องจากชายหนุ่มทนพิษบาดแผลไม่ไหวและกำลังจะสิ้นลมหายใจในไม่ช้า ด้านของหญิงสาวก็กำลังจะแข่งตายเพราะทนความหนาวเย็นของอากาศไม่ได้เช่นกันเฉินมู่รู้สึกสะเทือนใจที่ไม่สามารถช่วยเหลือคนข้างๆได้เลยแต่หลังจากนั้นไม่นานความหวังริบหรี่ก็ปรากฏตัวขึ้นเมื่อมีรถมาจอดเทียบข้างและให้การช่วยเหลือโดยพาซานยางและเฉินมู่เข้าไปยังเขต District Four ก่อนที่หนังจะกล่าวว่าโลกกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงไปสู่กาแล็กซี่อื่นที่พวกเราไม่รู้จักและอีกไม่นานเกินรอพวกเขาจะไปถึงบ้านหลังใหม่ซึ่งมีดวงอาทิตย์มากถึงสามดวงแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าในวันที่มนุษย์เลือกดำเนินชีวิตด้วยการเผาผลาญทรัพยากรอย่างไม่รู้จบทำให้เกิดความคิดชะล่าใจว่าสิ่งที่ยั่งยืนอย่างดวงอาทิตย์คงไม่มีวันดับสูญแต่ทว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์โลกาวินาศขึ้นจริงๆมนุษย์จึงไม่ได้เตรียมการรับมืออย่างทันท่วงทีและสิ่งที่ตามมาคือผลกระทบจากการที่มนุษย์มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากเกินไปจนหลงลืมว่าผลผลิตจากธรรมชาติก็สำคัญไม่แพ้กันดังนั้นพื้นฐานของความเป็นจริงคือมนุษย์ต้องตระหนักให้ได้ว่าตัวเองได้ทำลายธรรมชาติไปมากมายแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศษซากขยะมูลฝอยตัดไม้ทำลายป่าหรือรุกล้ำเขตสงวนก่อเกิดมลพิษทางอากาศรวมไปถึงปัญหามลพิษทางน้ำสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นปัญหาโลกร้อนที่คล้ายระเบิดเวลานับถอยหลังให้โลกดำดิ่งไปสู่ความพินาศเฉกเช่นเดียวกับเหตุการณ์ใน Last Sunrise นั่นแหละครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Last Sunrise ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดสาม คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ